คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเตยหัตถยาบำรุงสุขบอลเร็วทีมชาติไทยของเรานะครับที่ตอนนี้คือ top form แล้วก็ฟอร์มเนี่ย peak มากๆเลยทีเดียวนะครับใน VNL 2022 สนามแรกที่ตุรกีครับซึ่งล่าสุดก็จะพูดถึงเตยว่าเธอเนี่ยฮอตและก็โด่งดังมากเลยทีเดียวนะครับที่ตุรกีคือว่ามีแฟนคลับแฟนวอลเลย์บอลชาวตุรกีเนี่ยจำนวนเยอะมากเลยทีเดียวที่แย่งกันขอถ่ายรูปแล้วก็ขอลายเซ็นเอานะครับเตยก็คือถ่ายรูปแล้วก็แจกลายเซ็นให้กับแฟนๆชาวตุรกีเนี่ยไปรัวๆเลยนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่แฟนวอลเลย์บอลชาวตุรกีหรือว่าแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกเนี่ยชื่นชอบชื่นชมและก็รักในวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยของเรานะครับ ก็ไม่แน่นะครับสาวเตยอาจจะติดใจแฟนๆวอลเลย์บอลที่ตุรกีแล้วก็กองเชียร์ที่นั่นก็อาจจะเห็นเตยไปเล่นลีกอาชีพที่ตุรกีปีหน้าก็เป็นไปได้นะครับใครจะไปรู้เนาะคือจะย้ำว่าสาวไทยเนี่ยไม่ใช่แค่เพียงเตยคนเดียวนะครับที่ฮอตคือทุกคนในทีมเนี่ยฮอตมากเลยทีเดียวเนาะอาจจะเป็นที่เพียวแล้วก็บุ๋มบิ๋มเนี่ยไปเล่นที่ลีกตุรกีนะครับล่าสุดทำให้แฟนๆที่นั่นเนี่ยคุ้นเคยแล้วก็ตามเชียร์สาวไทยของเราเอานะครับใครจะไปคิดนะว่าสาวไทยเนี่ยจะเอาชนะทีมยักษ์ใหญ่อย่างจีนไปได้3-2 เซตจีนก็ถือว่าเป็นทีมที่การันตีแชมป์โลกแชมป์โอลิมปิกและก็แชมป์รายการใหญ่ๆรายการอื่นเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวนะครับมันก็เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของสาวไทยในชุดนี้นะที่สามารถคว่ำจีนชุดใหญ่เนี่ยมาได้สำเร็จสุดยอดมากเลยทีเดียวนะครับ คือแมตช์นี้เนี่ยสาวไทยสู้สุดใจแล้วก็ช่วยกันเล่นดีมากๆสุดท้ายความมุ่งมั่นแล้วก็พยายามก็ไม่สูญเปล่านะครับเอาชนะจีนไปได้3-2 เซตเก่งมากแล้วก็สุดยอดและยอดเยี่ยมมากเลยทีเดียวนะครับไม่เสียแรงไม่เสียเปล่าจริงๆที่คอยติดตามแล้วก็คอยเชียร์ไม่ผิดหวังจริงๆเลยนะครับก็อยากให้แฟนวอลเลย์บอลรอเชียร์แล้วก็รอติดตามสาวไทยชุดนี้เนี่ยกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าในปีนี้คือมีหลายรายการมากที่จะต้องเล่นก็คือจบจาก VNL เนี่ยก็จะไปแข่งกันต่อที่ชิงแชมป์เอเชียจากนั้นก็จะไปที่ชิงแชมป์โลกนะครับก็เป็นรายการที่ลุ้นแล้วก็รายการที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับสำหรับชิงแชมป์โลกเนี่ยต้องรอติดตามเอานะครับครับนั่นก็คือประเด็นข่าวสั้นๆนะครับของเตยหัตถยาที่ฮอตและก็มีแฟนคลับชาวตุรกีเนี่ยขอถ่ายรูปเยอะมากสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะสวัสดีครับ